หลังจากที่ Samsung นะคะได้เปิดตัว Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series ไปนะคะก็เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าต่อไปนี้นะคะโทรศัพท์เนี่ยจะไม่ใช่เป็นแค่สมาร์ทโฟนอีกต่อไปแล้วค่ะ กับ Galaxy AI ค่ะ ที่จะมาช่วยให้การใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ฟีเจอร์แรกเลยนะคะ Circle to Search ค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่จะช่วยให้การค้นหาข้อมูลที่เราต้องการนะคะ ได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพียงแค่กดปุ่ม Home ค้างไว้ และลากนิ้ววงสิ่งที่ต้องการค้นหานะคะ เอ ไอ เนี่ยจะทำการแสดงผลการค้นหามาให้ค่ะ โดยไม่ต้องออกไปหน้าเพจอื่นให้เสียเวลาเลยค่ะ และฟีเจอร์ที่สองนะคะก็คือ Live Translate ค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยแปลภาษานะคะ ระหว่างการโทรค่ะ เพียงแค่เรานะคะกดปุ่มแปลภาษานะคะ ในระหว่างการโทรเนี่ย เอ ไอ นะคะก็จะทำการแปลภาษาให้แบบเรียลไทม์เลยค่ะทำให้เรานะคะสามารถสื่อสารกับผู้คนทั่วโลกได้อย่างง่ายดายค่ะ และฟีเจอร์ที่สามนะคะ Chat Assist ค่ะ จะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้ เอ ไอ นะคะเข้ามาช่วยในการประมวลผลข้อความค่ะทำให้สามารถแปลภาษาได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำค่ะ อีกทั้งยังสามารถตรวจสอบการสะกดคำและปรับแต่งข้อความได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ช่วยให้เรานะคะเลือกตอบกลับข้อความสนทนาต่างๆนะคะ ด้วยน้ำเสียงหรือวิธีที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดค่ะ จะคุยแบบเพื่อนนะคะ หรือจะแบบทางการนะคะ หรือบนโซเชียลมีเดียเนี่ยก็มีให้เลือกตอบด้วยค่ะ มาถึงฟีเจอร์ที่สี่แล้วนะคะ เป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Note Assist ค่ะ บน Samsung Note นะคะ บอกเลยนะคะว่าจะเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้เราเนี่ยจดบันทึกได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฟีเจอร์นี้นะคะใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการประมวลผลข้อความค่ะ ทำให้สามารถจัดระเบียบความคิดของเรานะคะ ได้อย่างเป็นระบบค่ะ อีกทั้งนะคะยังสามารถช่วยสรุปเนื้อหาที่จดไว้ได้อีกด้วยค่ะ และฟีเจอร์ที่ห้านะคะ Transcript Assist ค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยในการถอดเสียงนะคะ เป็นข้อความได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำค่ะ ซึ่งจะใช้ เอ ไอ นะคะ เข้ามาช่วยในการประมวลผลเสียงค่ะ ทำให้สามารถถอดเสียงได้ถูกต้องและรวดเร็วค่ะ อีกทั้งนะคะยังสามารถรองรับการถอดเสียงภาษาไทยได้อีกด้วยค่ะ และฟีเจอร์ที่หกนะคะ Browsing Assist ค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะก็จะช่วยในการค้นหาข้อมูล แล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วค่ะ ซึ่งจะสามารถแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์นะคะ และยังรองรับการแปลภาษามากถึง สิบสาม ภาษาเลยค่ะ ทำให้เรานะคะสามารถค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศได้อย่างเข้าใจง่ายๆเลยค่ะ และยังสามารถย่อสรุปบทความได้อย่างรวดเร็วและเข้าใจง่ายด้วยค่ะ และมาต่อกันที่ฟีเจอร์ที่เจ็ดเลยนะคะ เรามาดูเรื่องการถ่ายรูปกันบ้างค่ะ กับฟีเจอร์ Photo Assist ค่ะ ซึ่งเป็นฟีเจอร์นะคะที่จะช่วยตัดย้ายและเติมนะคะ รูปของเรานะคะด้วย เอ ไอ ค่ะ เพียงแค่แตะที่ไอคอน เอ ไอ ในโหมดกล้องค่ะ เอ ไอ นะคะก็จะช่วยเราเนี่ยตัดย้ายเติมค่ะ รูปในส่วนที่ขาดหายในภาพนะคะ ให้สวยงามสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้โทรศัพท์นะคะที่ตอบโจทย์กับเทคโนโลยี เอ ไอ นะคะซึ่งก็บอกไปตั้งแต่แรกเลยนะคะว่าจะเข้ามาช่วยให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่า Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ Series นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะต้องใช้บนเครือข่าย AIS ห้าจี เท่านั้นค่ะเพราะมีคลื่นมากสุดนะคะครอบคลุมถึง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดและโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้กับ สาม ช่องทางง่ายๆดังนี้ค่ะสั่งซื้อออนไลน์ส่งฟรีถึงบ้านได้ที่ AIS Online Store รวมถึงนะคะ AIS Shop ร้านเทเลวิทซึ่งบอกเลยนะคะว่ามีโปรโมชั่นที่น่าสนใจแน่นอนค่ะ